สุขุมมีพันแสนศิลปินชื่อดัง เปิดพิพิธภัณฑ์หอศิลป์กระท่อมมีพันแสน ย่านเกษตรนวมินทร์อย่างยิ่งใหญ่ ให้เป็นศูนย์เพาะพันธุ์เรียนรู้พืชกระท่อม และจำหน่ายที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย
ทีมข่าวประเด็นเด่นสุดสัปดาห์นะคะเราลงพื้นที่มาที่ถนนประเสริฐมนูกิจที่นี่กำลังก่อสร้างหอศิลป์กระท่อมมีพันแสนของอาจารย์สุขุมมีพันแสนซึ่งจะเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้และจำหน่ายพันธุ์ต้นกล้ากระท่อมนะคะที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะ อาจารย์สุขุมมีพันแสนศิลปินชื่อดังพร้อมด้วยนักร้องนักแสดงขึ้นชื่อร่วมเปิดพิพิธภัณฑ์หอศิลป์กระท่อมมีพันแสนอย่างยิ่งใหญ่โดยอาจารย์สุขุมขึ้นรถเคนสร้างสรรค์ผลงานแอบสแตรกอันสวยงามแบบสดๆในพื้นที่ อาจารย์สุขุมกล่าวว่าหลังเกษียณอยากทำหอศิลป์รวบรวมผลงานศิลปะของตัวเองประกอบกับภาครัฐปลดล็อกต้นกระท่อมให้สามารถเพาะพันธุ์จำหน่ายนำไปสกัดเป็นยาได้จึงมีความคิดนำพื้นที่ว่างเปล่าย่านเกษตรนวมินทร์ก่อสร้างหอศิลป์กระท่อมมีพันแสนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์และศูนย์เรียนรู้พืชกระท่อมทุกสายพันธุ์โดยมีวิทยากรผู้เชี่ยวชาญให้ความรู้ตั้งแต่ขั้นตอนการเพาะเมล็ดการจำหน่ายไปจนถึงการประกันราคาอีกทั้งนำผลงานด้านศิลปะทั้งของตนเองและศิลปินขึ้นชื่อที่หาดูได้ยากมาจัดแสดงหมุนเวียนกันไปด้วย อาจารย์สุขุมคะทำไมถึงมีแนวคิดทำหอศิลป์นี้คะ
อาจารย์เนี่ยจบจากพ่อช่างเนี่ยแล้วก็มีพื้นที่อยู่ที่เกษตรนวมินทร์8ไร่ด้วยกันนะครับก็เลยคิดว่าหลังเกษียณเนี่ยอาจารย์อยากจะทำหอศิลป์ขึ้นมาแล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้นะครับช่วงนี้ก็ได้จังหวะที่อาจารย์เกษียณแล้วนะครับก็เลยได้ศึกษาเกี่ยวกับกระท่อมก็เลยเอากระท่อมกับ หอศิลปะมารวมกันเป็น หอศิลป์กระท่อมมีพันแสนครับ ก็มี หางก้างแล้วก็ก้างแดงแล้วก็แตงกวานะครับก็มีหลายสายพันธุ์ด้วยกันนะครับจะมีวิทยานิกรมาจาก มหาวิทยาลัย2แห่งด้วยกันนะครับก็คือมี ราชมงคล ธัญบุรีนะครับแล้วก็ ราชมงคล รัตนโกสินทร์นะครับเป็นวิทยานิกรเกี่ยวกับการพืชศาสตร์นะครับ ของเรานี่จะมีกระท่อมเยอะที่สุดในประเทศไทยครับ
อันนี้การเรียนรู้นี่เราจะให้ตั้งแต่ขั้นตอนการเพาะเลยใช่ไหมจนถึงการขายเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ขั้นตอนการเพาะ การขายการปลูกนะครับจนถึงรับประกันราคาครับ กระท่อมของไทยเนี่ยกับอินโดของเรานี่เป็นที่หนึ่งนะครับกระท่อมของไทยกับมาเลเซียของเราเป็นที่หนึ่งนะครับ
หากใครสนใจอยากเรียนรู้พืชกระท่อมและชมผลงานของอาจารย์ติดต่อได้ที่เบอร์ 0887777123 และ 0887777456